สวัสดีค่ะ พบกับ IMCTNEWS PODCAST ประจำวันที่ 17 กันยายน พุทธศักราช 2567 กับดิฉันสรัญธร แก้วเวียงชัยค่ะ วันนี้เริ่มกันที่ระบบธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดที่เตรียมประกาศลดอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกในรอบกว่า 4 ปีในวันพรุ่งนี้ ซึ่งคณะผู้ว่าการของเฟดจะประชุมกันว่าควรลดดอกเบี้ยในอัตราเท่าใด ในขณะที่การเลือกตั้งสหรัฐกำลังจะมาถึงในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าเจ้าหน้าที่ระดับสูงของระบบธนาคารกลางสหรัฐรวมถึงประธานคณะผู้ว่าการอย่างเจอโรม พาวเวลส่งสัญญาณชัดเจนในช่วงไม่กี่สัปดาห์มานี้ว่าจะมีการลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงในช่วงที่เหลือของปีนี้หลังจากที่อัตราเงินเฟ้อเริ่มชะลอตัวลงมาอยู่ที่ระดับเป้าหมายระยะยาวที่เฟดกำหนดไว้คือ2% ค่ะที่ผ่านมาเฟดเน้นย้ำว่าการตัดสินใจด้านนโยบายแต่ละครั้งจะอ้างอิงข้อมูลล่าสุดทางเศรษฐกิจแต่การลดดอกเบี้ยในวันพุธนี้อาจสร้างความกังวลไม่น้อยต่อประธานคณะผู้ว่าการเนื่องจากมีขึ้นไม่นานก่อนเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐค่ะ ในการลดดอกเบี้ยครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เดือนมีนาคมปี 2020 ซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายที่เฟดลดดอกเบี้ยเหลือเกือบระดับ 0% เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจอเมริกาช่วงการระบาดของโควิด -19 ต่อมาเฟดเริ่มใช้นโยบายขึ้นดอกเบี้ยในปี 2022 เพื่อต่อสู้กับภาวะเงินเฟ้อซึ่งเป็นผลมาจากห่วงโซ่อุปทานหลังการระบาดใหญ่และสงครามในยูเครนโดยปรับขึ้นหลายครั้งในช่วงเวลา 14 เดือนจนอัตราดอกเบี้ยนโยบายเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ร้อยละ 5.25 และร้อยละ 5.5 คำถามสำคัญต่อไปก็คือจะลดดอกเบี้ยมากแค่ไหนและลดอีกกี่ครั้งโดยสิ่งที่ผู้บริหารของระบบธนาคารกลางสหรัฐต้องหารือกันในวันนี้และวันพรุ่งนี้ก็คือจะลดดอกเบี้ยนโยบายอยู่ในระดับ 0.25% หรือ 0.5% ส่วนคำถามที่ว่าจะลดกี่ครั้งนักเศรษฐศาสตร์ของธนาคารใหญ่บางแห่งรวมถึง Goldman Sachs เชื่อว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยรวมร้อยละ 0.75 ในการประชุมที่เหลืออีก 3 ครั้งในปีนี้ขณะที่บางธนาคารอย่างซิตี้คาดว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยเชิงรุกลงไปถึง 1.25% ในช่วงที่เหลือของปีส่วนในปีหน้าบรรดานักลงทุนคาดว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยอย่างน้อย 4 ครั้งรวมร้อยละ 1.75 ซึ่งจะทำให้อัตราดอกเบี้ยนโยบายลดลงมาอยู่ที่ระดับ 3.5 ถึง 3.75% ค่ะ ไปต่อกันที่ความพยายามลอบสังหารอดีตประธานาธิบดีสหรัฐค่ะ ที่โจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐระบุว่าสำนักงานอารักขาความปลอดภัยประธานาธิบดีสหรัฐ หรือ US Secret Service จำเป็นต้องเพิ่มจำนวนเจ้าหน้าที่ด้านการรักษาความปลอดภัย หลังเกิดเหตุพยายามลอบสังหารอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เป็นครั้งที่ 2 ในรอบ 2 เดือน ไบเดนกล่าวกับผู้สื่อข่าวที่ทำเนียบขาวว่า Secret Service ต้องได้รับการสนับสนุนเพิ่มเติม และรัฐสภาควรตอบรับความต้องการของพวกเขา เราจำเป็นต้องมีจำนวนบุคลากรเพิ่ม ไบเดนกล่าวด้วยว่าขอบคุณพระเจ้าที่อดีตประธานาธิบดีทรัมป์ไม่เป็นอะไร ขณะที่รองประธานาธิบดีกัมลาแฮร์ริส ตัวแทนจากพรรคเดโมแครตชิงตำแหน่งประธานาธิบดีและคู่แข่งของทรัมป์มีแถลงการเมื่อวันอาทิตย์ว่า ดีใจที่ทรัมป์ปลอดภัยและความรุนแรงต้องหมดไปจากอเมริกาค่ะ ส่วนชายผู้ตกเป็นผู้ต้องสงสัยในเหตุการณ์พยายามลอบสังหารอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่สนามกอล์ฟในรัฐฟลอริดาเมื่อวันอาทิตย์ ถูกตั้งข้อหาครอบครองอาวุธปืนเพื่อกระทำความผิด และครอบครองอาวุธปืนที่มีการลบทะเบียน ซึ่งก็คือไรอันเวสลีย์ เราท์ซึ่งเป็นชายอเมริกันวัย 58 ปี เขาปรากฏตัวต่อศาลที่เมืองเวสต์ปาล์มบีชในรัฐฟลอริดาเมื่อวันจันทร์เพื่อรับฟังข้อกล่าวหาจากประวัติของผู้ต้องหาพบว่าเขาเคยอาศัยอยู่ที่รัฐนอร์ทแคโรไลนาก่อนจะย้ายไปที่รัฐฮาวายเมื่อไม่นานมานี้ ที่ซึ่งเขาและบุตรชายเปิดบริษัทรับจ้างสร้างโรงเก็บของในสวน โดยอ้างอิงจากเว็บไซต์ของบริษัท ช่วงที่เขาอาศัยอยู่ที่เมืองกรีนสโบโร รัฐนอร์ทแคโรไลนา เราเคยถูกจับกุมหลายครั้ง เช่นเมื่อปี 2002 เขาถูกจับกุมในข้อหาครอบครองอาวุธอันตราย และเคยถูกตำรวจเรียกหยุดรถหลายครั้ง เนื่องจากฝ่าฝืนกฎจราจร นอกจากนี้ก็มีรายงานข่าวระบุว่าเราคือผู้สนับสนุนยูเครน โดยเขาเคยเดินทางไปร่วมชุมนุมที่กรุงเคียฟเมื่อเดือนเมษายนปี 2022 ไม่นานหลังจากที่รัสเซียส่งกำลังทหารบุกยูเครน เขาเคยบอกกับผู้สื่อข่าวว่าเขาอยากจะสมัครเป็นนักรบต่างชาติเพื่อช่วยยูเครนต่อสู้ แต่ตัวเขาเองถูกปฏิเสธการเข้าร่วมรบ เพราะว่าอายุมากเกินไปค่ะ ไปต่อกันที่เรื่องของสกุลเงินของ BRICS กันบ้างค่ะ ที่ได้รับการหนุนหลังด้วยทองคำถูกมองว่าอาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่จะทำให้เกิดการถอยห่างดอลลาร์ได้ในที่สุด เป็นมุมมองของคริส มาคัส ซึ่งเป็นนักวิเคราะห์จาก Arcadia Economics ระบุเรื่องความสำคัญของทองคำว่าการที่บรรดาธนาคารกลางแห่ซื้อทองคำมากเป็นประวัติการณ์โดยเฉพาะตั้งแต่ปี 2022 สะท้อนให้เห็นถึงแรงศรัทธาในระบบการเงินแบบดั้งเดิมที่จะถดถอยลง ส่วนโลหะเงินนั้นแม้จะตามหลังราคาทองคำอยู่ แต่พื้นฐานก็ยังมีความแข็งแกร่ง เนื่องจากภาคการผลิตมีไม่เพียงพอ และความต้องการโลหะเงินทางอุตสาหกรรมมีเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้โลหะเงินในรถยนต์ไฟฟ้านอกจากนี้มาคัสก็ยังมองว่าการผุดขึ้นมาของ BRICS และกลุ่มนี้ยังสำรวจสกุลเงินสำรองในรูปแบบใหม่ที่เรียกว่ายูนิต โดยมีทองคำหนุนหลัง อาจท้าทายดอลลาร์สหรัฐที่ครองอำนาจเหนือมานาน และจะส่งผลต่อราคาโลหะมีค่าต่อไปด้วย แต่ในระยะสั้นมาคัสมองว่าราคาโลหะน่าจะยังมีความผันผวนอยู่บ้าง แต่ในระยะยาวแนวโน้มน่าจะดี และตอนนี้บรรดานักลงทุนต้องตัดสินใจว่าจะถือครองโลหะมีค่าหรือกองทุน ETF ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับเป้าหมายรายบุคคล และความเสี่ยงที่พอรับได้ค่ะ ไปต่อกันที่ผู้เข้าชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นกันบ้าง จากทั้งหมด 9 คน มีรายงานว่า 4 ใน 9 คน มักไปเยี่ยมศาลเจ้ายาสุกุนิ ซึ่งเชื่อมโยงกับสงครามโลกครั้งที่ 2 และเป็นสถานที่ที่ถกเถียงกันถึงความเหมาะสม ซึ่งหากผู้ได้รับเลือกยังคงดำรงตำแหน่งต่อไป จะทำให้ความสัมพันธ์กับเกาหลีใต้ต้องสั่นคลอน รวมถึงความสัมพันธ์กับจีนก็จะยิ่งสั่นคลอนมากขึ้นอีกทำให้ถูกจับตาถึงเรื่องของนโยบายการต่างประเทศสำหรับญี่ปุ่นในอนาคต ขณะเดียวกันผู้สมัคร 2 ใน 9 ราย มองว่าญี่ปุ่นควรติดอาวุธนิวเคลียร์หรือเรือดำน้ำให้กับตัวเอง ในขณะที่อีกรายเรียกร้องให้มีเนโตแห่งเอเชีย ซึ่งหมายถึงองค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือ ซึ่งประกอบด้วยชาติในยุโรป 30 ชาติ รวมถึงสหรัฐอเมริกาและแคนาดาญี่ปุ่นถูกมองว่าเป็นผู้ปกป้องสถานะทางภูมิรัฐศาสตร์ที่เชื่อถือได้ เนื่องจากสนับสนุนระเบียบระหว่างประเทศตามกฎเกณฑ์ แต่การที่นายกรัฐมนตรีคนที่102ของประเทศจะมีส่วนร่วมกับส่วนอื่นๆของโลกอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นมิตรหรือศัตรู เศรษฐกิจขั้นสูงหรือกลุ่มประเทศกำลังพัฒนาทั่วโลก ล้วนมีผลกระทบสำคัญโดยมีการระบุว่าใครก็ตามที่ชนะการเลือกตั้งพรรคเสรีประชาธิปไตยหรือว่า LDP ซึ่งเป็นพรรครัฐบาล ซึ่งเริ่มรณรงค์หาเสียงกันมาตั้งแต่เมื่อวันพฤหัสบดีที่แล้ว จะต้องนำญี่ปุ่นฝ่าฟันสถานการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ตึงเครียดท่ามกลางการแข่งขันระหว่างมหาอำนาจที่ทวีความรุนแรงมากขึ้นระหว่างสหรัฐ ซึ่งเป็นพันธมิตรด้านความมั่นคง และจีนซึ่งเป็นพันธมิตรทางการค้ารายใหญ่ที่สุดนอกจากนี้ก็จะต้องเผชิญกับการเลือกตั้งของสหรัฐที่กำลังจะมาถึง ตลอดจนความกลัวที่เพิ่มขึ้นเกี่ยวกับข้อขัดแย้งในไต้หวัน ผู้สังเกตการณ์ทางการเมืองมองว่าญี่ปุ่นจะยังคงดำเนินการตามแนวทางเดิมที่นายกรัฐมนตรีฟูมิโอะคิชิดะวางไว้โดยที่ผู้สมัครชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีทั้ง9คนเห็นพ้องต้องกันว่าญี่ปุ่นจำเป็นต้องเสริมสร้างการป้องกันประเทศของตนและทำงานอย่างใกล้ชิดกับประชาธิปไตยที่มีแนวคิดเหมือนกันค่ะ ปิดท้ายวันนี้กันที่อังกฤษค่ะที่อดีตรัฐมนตรีกลาโหม5คนรวมถึงบอริส จอห์นสันอดีตนายกรัฐมนตรีเรียกร้องให้เคียร์ สตาร์เมอร์อนุญาตให้ยูเครนใช้ขีปนาวุธ Storm Shadow โจมตีรัสเซียแม้ว่าจะไม่มีสหรัฐหนุนหลังค่ะโดยมีแกรนท์แชฟ เบนวอลเลส แกวิน วิลเลียมสัน เพนนี มอร์ดอน เลียม ฟ็อกซ์รวมถึงบอริส จอห์นสันที่ร่วมกันระบุว่าการเลื่อนเวลาออกไปอีกจะยิ่งทำให้ปูตินมีความมุ่งมั่นมากขึ้นโดยการเจรจาระหว่างสตาร์เมอร์กับไบเดนในกรุงวอชิงตันเมื่อไม่นานมานี้สิ้นสุดลงโดยไม่มีข้อตกลงว่าสหรัฐและอังกฤษจะส่งมอบขีปนาวุธพิสัยไกลเพื่อโจมตีลึกเข้าไปในดินแดนของรัสเซียซึ่งจะเท่ากับว่าสหรัฐและอังกฤษเข้าสู่สงครามกับรัสเซียโดยตรงแชฟระบุว่าแทนที่จะรอการอนุมัติอย่างเป็นทางการจากสหรัฐเคียร์จำเป็นต้องจัดหาสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งในปัจจุบันให้กับประธานาธิบดีเซเลนสกี้นั่นคือวิธีที่เราถือเอาตำแหน่งผู้นำระดับโลกในการสนับสนุนยูเครนในขณะที่เบนวอลเลสเตือนว่าอังกฤษกำลังตกอยู่ในอันตรายจากการตกอยู่ภายใต้กลุ่มคนที่ไม่แน่นอนประนีประนอมและผู้ถ่วงเวลาในขณะที่วิธีเดียวที่จะยืนหยัดต่อสู้กับผู้รังแกอย่างปูตินได้อย่างแท้จริงก็คือความเข้มแข็งสามัคคีและมุ่งมั่นที่จะดำเนินการให้สำเร็จสำหรับการเรียกร้องดังกล่าวเกิดขึ้นท่ามกลางรายงานที่ว่ารัสเซียได้รับขีปนาวุธพิสัยไกลจากอิหร่านซึ่งอาจแลกมาด้วยความลับทางนิวเคลียร์ค่ะทั้งหมดนี้คือ IMCTNEWS PODCAST ดิฉันสรัญธรแก้วเวียงชัยรายงานค่ะ